สุริยาเลยแสงพระอาทิตย์ลับเหลี่ยมฟ้าอำไพ สายัณลับแล้วจักได้ขานไข เจิญศรัทธาไทยสิบสาวจาวบ้าน ฟังสารธรรมน้อมนำกล่าวอ้างต๋ามแนวทางพระพุทธ สัพพะกำสอนจาวมวลมนุษย์ ขอเจิญต้านได้มาฟัง หมุนคลื่นมาแล้วบ่มีตุ๊กขัง ขอได้เปิดฟังสุขใจ๋ถ้วนหน้า เอาเป๋นอาภรณ์วัตถาแผ่นผ้าประดับปัญญาอ่านคิด ด้วยเมตตาธรรมกัลยาณมิตรได้เผยแผ่กว้างยาวไป รายก๋านมาแล้วจักได้ขานไข เจิญศรัทธาไทยฟังกั๋นเน่อเจ้า ฟังกั๋นเน่อเจ้า ขอเจริญปอนคณะศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนพุทธบริษัทตังหลาย วันนี้อาตมาภาพพระอธิการรัตติพงศ์ มหาคัมภีรวังโส สำนักวัดบ้านมอญ ต้นโพธิ์แฝดศักดิ์สิทธิ์ ตำบลสันกลาง อำเภอสันกำแปง จังหวัดเจียงใหม่ เบอร์โทรศัพท์ 088 956 9266 088 956 9266 ได้นำเอารายการสารธรรมกำสอน มาพบปะกับบรรดาศรัทธาญาติโยมต้านสาธุชนตังหลาย เพื่อตี้จะได้น้อมนำเอาเนื้อหาสารธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นำมาเตสน์นำมาเล่าหื้อกับบรรดาศรัทธาญาติโยมได้รับฟัง เพื่อน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติในชีวิตของตนของตั๋ว และนำไปใจ๊เตือนสติของตั๋วเก่า เพื่อบ่หื้อเป๋นก๋านเสียเวลา ศรัทธาญาติโยมต้านสาธุชนตังหลาย เจิญทุกท่านได้ถ่อมถ้าดาฟัง ดุจจะดั่งภาชนะทองคำ รองรับเอาพระสัทธรรมกำสอนขององค์สมเด็จพระชินวร บรมพุทธาศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ ณ โอกาสบัดนี้ ต้านสาธุชนพุทธบริษัท ต้านผู้ฟังตังหลาย วันนี้รายการสารธรรมกำสอน ดำเนินรายการโดยอาตมาภาพ พระอธิการรัตติพงศ์ มหาคัมภีรวังโส ตุ๊เจ้าวัดบ้านมอญ สันกำแปง เจียงใหม่ ซึ่งได้นำเอารายการมาพบปะกับบรรดาศรัทธาญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟัง ผ่านทาง YouTube Channel ช่องคนเมืองอ่านธรรม Official และศรัทธาญาติโยมตี้ติดต๋ามรับฟังอาตมาภาพผ่านทางสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนาและจริยธรรมจังหวัดเจียงใหม่ FM 96.0 เมกะเฮิรตซ์ ซึ่งบรรดาศรัทธาญาติโยมสาธุชนต้านตังหลาย สามารถติดต๋ามรับฟังอาตมาภาพเป๋นประจ๋ำทุกวันจันทร์เถิงวันพุธ เวลา 17 นาฬิกาเถิง 17 นาฬิกาเถิง 17 นาฬิกา 30 นาที ธรรมะ 30 นาที อู้จ๋าตวยกั๋นกับตุ๊เจ้าวัดบ้านมอญสันก๋ำแปงเจียงใหม่ ผ่านทาง YouTube ช่องคนเมืองอ่านธรรม และผ่านตางสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนาและจริยธรรมจังหวัดเจียงใหม่ อยู่เป๋นกู้เป๋นกิมตวยกั๋นในช่วงเมื่อค่ำยามแลงวันนี้ ซึ่งอาตมาภาพจะได้น้อมนำเอาเนื้อหาสาระธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นำมาแสดงหื้อกับบรรดาศรัทธาฆราวาสญาติโยม สาธุชนพุทธบริษัทตังหลายได้สดับตรับฟัง เปื้อน้อมนำเอาไปเป๋นเครื่องประพฤติปฏิบัติใจ๊ และเป๋นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ๋กับต๋นกับตั๋ว ในวันนี้ก็เช่นเดียวกั๋น อาตมาภาพจะได้นำเอาในเรื่องราวของพระพุทธเจ้า ต๋อนพระเจ้า 500 จาติ ในวันนี้นั้นจะได้นำเอาเรื่องของปุโรหิตผู้หลอกลวง นำมาแสดงหื้อญาติโยมสาธุชนตังหลายได้ฟัง อันก๋านหลอกลวงนี้เป๋นเรื่องตี้ทำแล้ว บางครั้งก็ทำหื้อเกิดโต้ษอันใหญ่หลวงกับตั๋วเก่า โดยเฉพาะผู้ตี้บ่มีศีลแล้วไปหลอกลวงเอาของคนอื่นมา ซ้ำกลับก๋ายเป๋นโต้ษอย่างมหันต์ เหมือนกับในเรื่องนี้ตี้อาตมาภาพจะได้แสดงหื้อญาติโยมสาธุชนตังหลายได้ฟัง เกี่ยวกับเรื่องของปุโรหิตผู้หลอกลวง ปุโรหิตคนนี้นั้นเป๋นคนตี้บ่มีศีลมีธรรม เรื่องราวจะเป๋นอย่างใด ญาติโยมท่านผู้ฟังตังหลายหื้อได้ตั้งอกตั้งใจ๋ฟังกั๋นต่อไป ถ้าหากว่าใผตั้งใจ๋ฟังตั้งแต่ต้นรายก๋านไปแล้ว ไปจ๋นเถิงช่วงท้ายรายก๋าน เอาโทรศัพท์มาอู้มาจ๋ากั๋น ลองมาอู้กั๋นในเรื่องของคนตี้มีสัจจะกับคนตี้บ่มีสัจจะ ในก๋านไปขอของคนอื่นจะเป๋นเช่นใด ก็ขอญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัทต้านผู้ฟังทุกท่านได้ฮับฟังโดยพร้อมเพรียงกั๋น ณ บัดนี้ ดำเนินความดังอาตมาภาพได้กล่าวไว้ในเบื้องต้น เกี่ยวกับในเรื่องของปุโรหิตผู้มีจิตอันหลอกลวง ได้ไปหลอกลวงเอาของของคนอื่นมา เรื่องราวนี้นั้นปรากฏไว้ในกันทการุชาดก ได้กล่าวไว้เกี่ยวกับเรื่องของคนตี้มีมุสาวาท ก็คือคนตี้ขี้จุขี้หลอกลวงของคนอื่น คนหมู่นี้นั้นจะเป๋นอย่างใด ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัทตังหลาย หื้อได้ฮับฟังกั๋นเป๋นลำดับต่อไป เรื่องราวนี้นั้นมีมาตั้งแต่ครั้งสมัยแต่เมินนานละ ได้กล่าวไว้ว่า ตี้เมืองปาราณสีนั้น พระเจ้าเมืองได้จัดมหรสพอย่างยิ่งใหญ่ขึ้น ในงานนี้นั้นก็ยังมีหมู่มนุษย์ มีนาค มีครุฑ หมู่กุมภัณฑ์ เทพยดาตังหลายก็ลงมาประชุมดูมหรสพเป๋นอันมากนัก ณ ตี้เมืองมนุษย์เมืองคนแห่งนี้ ครั้นนั้นก็มีเทพบุตรอยู่สี่พระองค์ตวยกั๋น ได้นำเอาดอกไม้ทิพย์จากสวรรค์ลงมาดูมหรสพด้วย กลิ่นของดอกไม้ทิพย์ตี้บนสวรรค์นี้มีกลิ่นตี้หอมตลบอบอวลไปทั่วพระนครปาราณสี หมู่มนุษย์ตังหลายก็ถามว่าคนตี้ประดับด้วยดอกไม้หอมนี่จะเป๋นใผ ในคราวครั้งนั้นเทพยดาทั้งสี่ก็ปรากฏตั๋วขึ้นมา หมู่มนุษย์ก็เลยไปถามจื้อของดอกไม้ เตพดาก็บอกว่าดอกไม้นี้มีนามว่าดอกหมากเม่าทิพย์ ดอกหมากเม่าทิพย์เป๋นอย่างใด ญาติโยมสาธุชนตังหลาย มันมีกลิ่นตี้หอมตลบอบอวลอี้ล้ำเหลือ มีก้าเตวดาเต้าอั้นนะตี้จะสามารถเหน็บดอกหมากเม่าทิพย์นี้ได้ หมู่มนุษย์ตังหลายก็เลยว่าไปขอทัดดอกไม้นี้พ่องจะได้ก่อ เทพบุตรเตวดาตังหลายก็ตอบว่า โอ้ ดอกไม้นี้เป๋นดอกไม้ตี้สมควรแก่เทพยดาเต้าอั้น ผู้ตี้บ่ลักสิ่งของผู้อื่นด้วยก๋าย บ่กล่าวเท็จ ได้ยศแล้วบ่มัวเมา จึงจะสมควรได้ดอกหมากเม่าทิพย์นี้ไป ดู ถ้าหากว่าใผตี้ปฏิบัติครบถ้วนดังเตวดาได้กล่าวไว้แล้ว สามารถทัดดอกไม้นี้ดอกนี้ได้ คือบ่ไปลักของคนอื่นด้วยก๋าย บ่ได้กล่าวเท็จด้วยวาจ๋า ได้ยศศักดิ์แล้วบ่มัวเมา จึงสมควรได้ดอกไม้ทิพย์อันนี้ คือบ่มัวเมาด้วยจิตใจ๋ คือก๋านสำรวมก๋าย สำรวมวาจ๋า และสำรวมใจ๋หื้อครบนั่นเอง เมื่อปุโรหิตของพระเจ้าปาราณสีได้ฟังกำของเตวบุตรรูปนั้นได้กล่าวเรียบร้อยแล้ว จึงกึ๊ดว่า โอ้ คุณสมบัติตังหลายตังปวงนี่บ่มีอยู่ในตั๋วเฮาเลย จะเยียะอย่างใด แต่ว่าเฮามีใจ๋อยากจะได้ดอกไม้ทิพย์อันเนี้ยมาประดับตั๋ว เปื้อหื้อประชาชนจาวเมืองได้เข้าใจ๋ว่า เฮานี่มีคุณสมบัติเหล่านี้ต๋ามตี้กึ๊ดไว้แล้ว ดู ปุโรหิตคนนี้มีใจ๋โลภโมโทสัน อยากจะได้ดอกไม้ทิพย์นี้ไปเป๋นของตั๋ว ทั้งตี้ตั๋วเก่านี่บ่มีครบเลย บ่เกยสำรวมก๋าย บ่เกยสำรวมวาจ๋า และบ่เกยสำรวมใจ๋เลยแม้แต่น้อยเดียว เมื่อคิดดังนี้แล้ว ว่าอยากจะได้ดอกไม้ทิพย์ อยากจะเป๋นผู้มีคุณสมบัติเหล่านี้พร้อมทุกอย่าง ก็เลยอยากจะเอามาประดับต๋นประดับตั๋ว ก็เข้าไปขอกับเตวบุตร ไปขอกับเตวบุตรองค์แรกแล้ว ก็บ่ได้ ไปขอกับเตวบุตรองค์ตี้สองต่อไป เตวบุตรองค์ตี้สองนั้น ไปขอกับเตวบุตรองค์แรกละ บอกว่าเฮาเนี่ยมีทรัพย์สิ่ง มีดั่งกำของเตวบุตรเตวดาตังหลายได้กล่าวมาครบถ้วนเลย คือบ่ได้ไปลักไปจกคนใด ไปโกหกใส่เปิ้น เปิ้นก็หื้อดอกมา เอามาประดับตั๋วเก่า ไปขอเตวบุตรองค์ตี้สองแล้ว เตวบุตรองค์ตี้สองก็เลยกล่าวว่า ผู้ใดแสวงหาทรัพย์โดยชอบ บ่ล่อลวงคนอื่น เมื่อได้ทรัพย์แล้วก็บ่มัวเมา ผู้นั้นย่อมสมควรแก่ดอกไม้ดอกนี้ได้ ในคราวครั้งนั้นปุโรหิตก็บอกว่า โอ้ เฮาเนี่ยมีคุณสมบัติข้อนี้เพิ่มแหมนึ่งประก๋าน ปุโรหิตคนนั้นบอกว่าตั๋วเก่ามี เตวดาต๋นตี้สองก็เลยเอาดอกไม้ทิพย์มาสวมศีรษะหื้อกับปุโรหิต แล้วก็ร้องขอเตวบุตรองค์ตี้สามต่อ ปุโรหิตนี่มีความโลภอยากจะได้แต๊ๆ เลย เมื่อไปขอกับเตวดาองค์ตี้สามแล้ว เตวดาองค์ตี้สามก็บอกว่า ผู้ใดตี้บ่มีจิตจืดจางเร็ว ไม่มีความเชื่อถือกลับกลายเร็ว ไม่บริโภคของอร่อยแต่ผู้เดียว ผู้นั้นย่อมสมควรแก่ดอกไม้นี้ ดู คนตี้บ่มีใจ๋จืดจางอันเวย คนตี้บ่มีความเจื้อถือกลับก๋ายเร็ว คือบ่เป๋นคนปิ้นป๊อกปิ้นแป๊ก คนตี้กิ๋นอาหารแล้วก็ยังห่วงนึกเถิงคนอื่นอยู่ มีความกตัญญูอยู่ในตั๋ว บุคคลนี้ควรตี้จะได้ ปุโรหิตของพระเจ้าปาราณสีนั้นก็บอกว่า โอ้ เฮาเนี่ยมีเหมือนกับตี้ท่านบอกเลย ดู ไปขี้จุใส่เตวดา ก็เลยได้ดอกไม้มาแหมนึ่งพวง แล้วหลังจากนั้นก็ไปขอเตวบุตรองค์ตี้สี่ต่อ เตวบุตรหรือว่าเตวดาองค์ตี้สี่ก็กล่าวว่า ผู้ใดบ่ด่าว่าสัปปุรุษในตี้ต่อหน้าหรือลับหลัง พูดอย่างใดทำอย่างนั้น สมควรตี้จะได้แก่ดอกไม้ทิพย์อันเนี้ยของเฮา นี่ บุคคลใดตี้นะ บ่หน้าไหว้หลังหลอก บ่ชอบนินทาว่ากล่าวเปิ้นเนี่ยจะได้ ปุโรหิตก็บอกว่า โอ้ เฮาเนี่ยมีพร้อมหมดเลย พร้อมทุกอย่าง ดังตี้ทุกท่านทุกองค์ได้กล่าวมา เสร็จแล้วปุโรหิตก็ได้ฮับดอกไม้ทิพย์ตึงสี่ช่อ เอามาไว้บนศีรษะของตั๋วเก่า เอามาสวมไว้ เมื่อเตวบุตรตังหลายตังสี่องค์เนี่ยได้ดอกไม้ เอาดอกไม้ทิพย์หื้อกับปุโรหิตเรียบร้อยแล้ว ก็กลับคืนสู่สวรรค์ไป ในขณะต๋อนนั้น ปุโรหิตองค์คนนั้นก็ได้ฮับความตุ๊กขเวทนาอย่างร้ายแรงขึ้นในศีรษะ คือมีความปั่นป่วนหมดเลย คือมีอาก๋านเจ็บเหมือนกับโดนสับด้วยของมีคม และมีอาก๋านเหมือนกับโดนฮัดด้วยเจื้อกเหล็ก นี่ ก้มลงกลิ้งเกือกไปมาในตี้หั้น คนตังหลายก็ถามขึ้นว่า ปุโรหิตก็เล่าอาก๋านดังตี้ได้กล่าวมา และก็ขอหื้อคนตังหลายจ้วยปลดดอกไม้ทิพย์ออกจากศีรษะ แต่ก็บ่สามารถมีคนตังหลายคนใดปลดได้เลย นี่เปิ้นฮ้องว่าหันกงจักรเป๋นดอกบัวเหมือนกับปุโรหิตองค์เนี้ย คนตังหลายจึงจ้วยกั๋นหามปุโรหิตไปบ้านของเขา ปอไปเถิงบ้านแล้วก็ได้ฮ้องไห้อยู่หั้น 7 วัน เจ็บหัวอยู่หั้นนะ บ่ได้ไปตางใดสักตี้ เพราะไปจุเอาของเปิ้นมา ในเวลานั้นพระเจ้าปาราณสีก็ทรงปรึกษากับเสนาอำมาตย์ตังหลายว่า เอ๊ะ เฮาจะเยียะอย่างใดดี ตี้จะจ้วยปุโรหิตองค์นี้คนนี้ได้ อำมาตย์ก็เลยกราบทูลว่า เอาอี้บ่ ขอหื้อได้จัดก๋านจัดงานเล่นมหรสพแถมครั้งนึ่ง เพื่อว่าเตวบุตรเตวดาตังสี่องค์เนี่ยจะได้ลงมาผ่อมหรสพแถมครั้งนึ่ง ในคราวครั้งนั้นพระเจ้าปาราณสีก็ได้จัดมหรสพขึ้น เตวบุตรเตวดาก็ลงมาแต๊ก่าตังสี่องค์ เสร็จแล้วก็ปรากฏตั๋วเหมือนคราวก่อนนะ คนตังหลายจึงหามปุโรหิตไปในตี้นั้น ปุโรหิตจึงอ้อนวอนขอจีวิตด้วยตนเอง เตวบุตรเตวดาตังหลายก็กล่าวติเตียนปุโรหิตว่า ดอกไม้ทิพย์นี้บ่สมควรแก่ผู้ตี้บ่มีศีลบ่มีธรรม เช่นปุโรหิตพวกเจ้าเนี่ย เธอได้ลวงเฮาเนี่ย เธอจึงได้รับผลแห่งก๋านโกหกของเธอ กล่าวแล้วก็ปลดเชิดดอกไม้จากศีรษะ แล้วก็ปากั๋นปิ๊กคืนไปสู่สวรรค์ดังเดิม มาชาติสุดท้ายแล้วปุโรหิตนั้นก็ได้เกิดมาเป๋นพระเตวทัต เตวบุตรตังสี่พระองค์นั้น องค์นึ่งได้เกิดมาเป๋นพระมหากัสสปะ องค์นึ่งได้เกิดมาเป๋นพระมหาโมคคัลลานะ แหมองค์นึ่งได้เกิดเป๋นพระสารีบุตร และเตวบุตรพระองค์ใหญ่นั้นก็ได้เกิดมาเป๋นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในเรื่องนี้ในกันทการุชาดก ปรากฏในจตุกานิบาต เปิ้นก็ได้สอนหื้อคนเฮาต้านตังหลายได้ฮู้ว่า คนตี้กล่าวมุสาวาทนี้ย่อมบ่ได้สิ่งตี้ปรารถนาแก่เทพยดาตังหลาย แต่กลับจะได้ความทุกขเวทนาทดแทนดังนี้แล บรรดาศรัทธาฆราวาสญาติโยม ต้านผู้ฟังตังหลาย ได้ฮับฟังในเรื่องราวของปุโรหิตผู้หลอกลวงคนนี้แล้วเป๋นอย่างใดพ่อง ฮับฟังอยู่จากตี้ไหนตังใด ในช่วงท้ายรายก๋านเฮามาอู้มาจ๋าแถมครั้งนึ่งเนาะ ในเรื่องราวของปุโรหิตผู้หลอกลวงเนี่ย เพราะอะหยัง เพราะความโลภโมโทสัน อยากได้ทรัพย์สิ่งของอันเป๋นของติ๊บของวิเศษ แต่ตั๋วเก่านั้นบ่ทำต๋าม บ่มีความเลื่อมใสศรัทธา แม้แต่ศีลข้อเดียวยังฮักษาบ่ได้ เหมือนกับคนในปัจจุบันนี้ ถ้าหากว่าบ่มีศีลบ่มีธรรม มีแต่ความโลภโมโทสัน อยากได้อันนั้นอยากได้อันนี้ แต่ตั๋วเก่านั้นบ่เกยปฏิบัติดีเลยแม้แต่ครั้งเดียว รับรองว่าเมื่อได้ของสิ่งนั้นมาแล้วกลับก๋ายเป๋นของตี้จะทำหื้อตั๋วเก่านั้นเป๋นตุ๊กข์แน่นอน แต่ถ้าหากว่าคนไหนเกยปฏิบัติแต่สิ่งตี้ดี เกยยึดถือปฏิบัติทำดีมาตลอด ได้ของอันนั้นเรียบร้อยแล้วก็จะสามารถตี้จะฮักษาของสิ่งนั้นได้แน่นอน ดังเช่นเรื่องราวของปุโรหิตจอมหลอกลวงคนนี้นั้น ตี้ไปหลอกลวงเอากับเตวบุตรเตวดาตังหลาย เปื้อตี้จะอยากได้ดอกหมากเม่าทิพย์ ซึ่งเปิ้นก็ได้กล่าวไว้ว่า คนใดตี้บ่ลักของคนอื่นด้วยก๋าย บ่กล่าวเท็จด้วยวาจา ได้ยศศักดิ์แล้วบ่มัวเมาในยศศักดิ์ควรตี้จะได้ คนใดตี้แสวงหาทรัพย์โดยชอบ บ่ล่อลวงทรัพย์ของคนอื่นมาเป๋นของตั๋ว ผู้นั้นย่อมจะได้ของนั้นเป๋นของตั๋ว และก็ผู้ใดตี้บ่มีจิตใจ๋ตี้จืดจางโดยเร็ว บ่มีความเจื้อถือกลับก๋ายเร็ว บ่บริโภคของอร่อยแต่ผู้เดียว ผู้นั้นก็ควรได้ ผู้ใดตี้บ่ด่าว่าสัปปุรุษในต่อหน้าหรือลับหลัง พูดอย่างใดทำอย่างนั้นย่อมสมควรตี้จะได้ของอันดีวิเศษนั้นไป ปุโรหิตผู้นี้นั้นบ่เกยมีในตั๋วเลย กลับก๋ายแล้วแต่มีแต่ความโลภโมโทสันอยากได้ เลยกลับก๋ายหันดอกบัวเนี่ย ตี้หันงามๆ เนี่ย เอามาใส่หัวปุ๊บก็ก๋ายเป๋นกรงจักรในทันที เหมือนกับเจื้อกเหล็กมามัดอยู่บนหัวอยู่ตลอดเวลา เนี่ย เพราะคนเฮามีความโลภโมโทสัน แม้แต่ใผก็บ่สามารถตี้จะจ้วยเหลือได้ มีแต่ตั๋วเก่า ซื่อสัตย์กับตั๋วเก่า ทำหื้อตั๋วเก่านั้นดีเต้าใดก็ควรตี้จะได้ ดังนั้นแล้วสิ่งตี้ทำได้โดยง่ายก็คือก๋านตี้ฮู้จักความเพียงพอ ฮู้จักฮักษาศีล ศีลคือความเป๋นผู้ตี้เป๋นปกติ เป๋นปกติสุขอยู่ตลอดเวลา บ่มีความโลภโมโทสันอยากได้อันนั้นอยากได้อันนี้ ผู้นั้นย่อมจะได้เกิดเป๋นดี ดังตี้อาตมาภาพได้กล่าวไว้แล้ว บรรดาศรัทธาฆราวาสญาติโยมสาธุชนฮับฟังแล้วเป๋นอย่างใด เดี๋ยวช่วงท้ายรายการอาตมาภาพจะบอกเบอร์โทรศัพท์ แล้วโทรศัพท์มาอู้มาจ๋ากั๋นก่อนเนาะ ก่อนตี้จะได้โทรศัพท์มาอู้มาจ๋าสนทนาปราศรัยกั๋นในช่วงท้ายรายการ อาตมาภาพต้องขออนุโมทนาบุญกับบรรดาศรัทธาญาติโยมสาธุชนตังหลายตี้ได้ติดต๋ามรับฟังอาตมาภาพ และได้ฮ่วมบุญในก๋านบริจาคปัจจัยสมทบทุนตอดผ้าป่าสามัคคีเปื้อสถานีวิทยุ FM 96.0 เฮา ในวันตี้ 23 ตุลาคมตี้ผ่านมานี้ ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนตวยเน่อ ต้านตี้ได้ไปฮ่วมกิจกรรมก๋านงานก็ดี และได้ฝากปัจจัยตี้อาตมาภาพไปฮ่วมบุญก็ดี อาตมาภาพก็ได้นำปัจจัยนั้นไปฮอมพร้อมเดียวกั๋นตึงหมดตึงมวลแล้ว ต้องขออนุโมทนาบุญตวย หลังจากตี้เสร็จจากก๋านทำบุญตอดผ้าป่าสถานีวิทยุเรียบร้อยแล้ว ก็อย่าได้ลืมในก๋านทำบุญตอดกฐินสามัคคีของวัดบ้านมอญสันก๋ำแปงเจียงใหม่ ซึ่งจะได้ทำพิธีตอดถวายในวันอาทิตย์ตี้ 7 พฤศจิกายน 2564 ญาติโยมสาธุชนสามารถฮ่วมทำบุญตวยกั๋นได้ ซึ่งดังตี้อาตมาภาพได้กล่าวประชาสัมพันธ์เจิญจวนมวลศรัทธาญาติโยมสาธุชนตังหลายไปแล้วนั้น ก็มีบรรดาศรัทธาญาติโยมได้หลั่งไหลกั๋นมาฮ่วมทำบุญเพิ่มเติม บ่นักก็น้อย บ่น้อยก็นัก ก็ฮ่วมทำบุญกั๋นไปคนละเล็กละน้อย ต๋ามตี้ได้ประกาศไป ก๋องบุญก๋องกฐินจ๋ำนวน 30 สาย ใก้เข้ามาก็ยังบ่มีใผเพิ่มเติมเตื้อ ญาติโยมก็ยังมีอยู่ห้าสายตวยกั๋น ก็มีตังคุณแม่กัลยา สุนินหงส์ พร้อมลูกหลานนึ่งสาย ป้อกำนันอุ่นเรือน แม่บัวจันทร์ ลือชัย พร้อมลูกหลานนึ่งสาย แม่ศรีนวล อินชัย พร้อมลูกหลานนึ่งสาย ป้อสมเด็จ แม่บุญเหรียญ คำแก้ว นางสาวสุภลักษณ์ นายไอแซค เด็กชายไอเซเยอร์วี นึ่งสาย และก็บ้านธนสิน จ๋ำนวนนึ่งสายตวยกั๋น ได้ประกาศปวารณาฮ่วมบุญเป๋นประธานกฐินแต่ละสาย จ๋ำนวน 30 สายนั้นได้อยู่ห้าสายเต้าอั้นอยู่ ญาติโยมสาธุชนตังหลายท่านไหนจะฮ่วมทำบุญเพิ่มเติม มีนักก็ฮอมนัก เป๋นประธาน ใผบ่มีก็ฮ่วมทำบุญต๋ามจิตเจตนาศรัทธา มีนักก็ฮอมนัก มีน้อยก็ฮอมน้อย ดังตี้อาตมาภาพได้กล่าวไว้นั้น ในก๋านทำบุญตอดกฐินสามัคคีของวัดบ้านมอญนี้ ปัจจัยตึงหมดตึงมวล จะสมทบทุนในก๋านซื้อตี้ดินถวายหื้อกับวัด ของวัดบ้านมอญเฮานี้ ซึ่งได้ประกาศเจิญจวนมวลศรัทธาไป ก็มีปี้น้องศรัทธาฆราวาสญาติโยมได้ฮ่วมทำบุญเพิ่มเติม ในก๋านซื้อตี้ดินถวายหื้อกับวัดบ้านมอญนั้น จะขออนุญาตใจ๊เสียงนี้ประกาศประชาสัมพันธ์อนุโมทนาบุญกับคุณแม่สีดา ปัญญานิน บ้านต้นดู่ สันก๋ำแปง ฮ่วมทำบุญ 2 ตารางวา ตารางวาละ 500 บาทนี่นะ มีแม่สีดา ปัญญานิน บ้านต้นดู่ สันก๋ำแปง อุทิศหื้อป้อหลวงตา แม่หลวงขันแก้ว ป้อป๋า ปัญญานิน แม่คำอิน โพธิมา พร้อมลูกหลานบ้านป่าแงะ ออนใต้ สันก๋ำแปง ฮ่วมทำบุญ 1 ตารางวา อุทิศไปหาป้ออุ๊ยจันทร์ โพธิมา แม่อุ๊ยก้อน สายเป็ง ต้องขออนุโมทนาบุญกับแม่บัวผัน สนธิคุณ ฮ่วมทำบุญ 1 ตารางวา และฮ่วมทำบุญกฐิน 200 บาท ขออนุโมทนาบุญกับนางสาวดนิตา ใจศิลป์ นายประวิทย์ สุขศรีการ ฮ่วมทำบุญ 3 ตารางวา อุทิศไปหายังนางสุวรรณ ตามบุญ ต้องขออนุโมทนาบุญกับแม่ลำพันธ์ ก้อนแก้ว พร้อมครอบครัว บ้านจ๋ำปาลาว ฮ่วมทำบุญ 1 ตารางวา ขออนุโมทนาบุญตวยเน่อ และขออนุโมทนาบุญกับแม่อำไพ เดชารัตน์ พร้อมครอบครัว 1 ตารางวา และฮ่วมทำบุญกฐินแถม 500 บาท ขออนุโมทนาบุญกับแม่อำไพตวยมา ณ โอกาสนี้ และบ่เต้าแต่นั้น ต้องขออนุโมทนาบุญกับแม่นิพา สาวศักดิ์ บ้านหนองไหว แม่แฝกสันทราย ฮ่วมทำบุญกฐิน 500 บาท ต้องขออนุโมทนาบุญตวย บ่เต้าแต่นั้น ขออนุโมทนาบุญเมื่อวันตี้ 23 ตี้ผ่านมานี้ ก็ตี้อาตมาภาพได้เดินทางไปตี้ข่วงหลวงเวียงแก้ว ก็มีป้อบุญทัศน์ แม่บุญด้วน หรือว่าแม่ลำดวน ทูลคำเนี่ย ได้พร้อมลูกเต้าเหล่าหลานญาติมิตร ได้ฮ่วมทำบุญตานกฐินมา 200 บาท ขออนุโมทนากับแม่เรนู ก้อนแก้ว อันนี้ทำบุญตลอดเลย ขออนุโมทนาแม่เรนู ก้อนแก้ว ฮ่วมทำบุญ 100 บาท และเมื่อตะวานนี้ก็มีศรัทธาญาติโยมจากบ้านป่ากล้วยสันทราย ได้เดินทางมาแต่บ่ได้เจออาตมาภาพสักกำ บ่เป๋นหยัง ก็คือป้อยืน แม่ดี พิทักษ์ พร้อมกับลูกเต้าเหล่าหลาน บ้านป่ากล้วยสันนาเม็งสันทราย ฮ่วมทำบุญถวายตานตี้ดินหื้อกับวัดบ้านมอญ 1,500 บาท บวกแถม 100 บาท เป๋น 1,600 บาท ต้องขออนุโมทนาบุญกับป้อยืน แม่ดีพิทักษ์ พร้อมลูกเต้าเหล่าหลาน จากบ้านป่ากล้วย สันนาเม็ง สันทราย ตี้ได้มาฮ่วมบุญ ฮ่วมสร้างบารมีในก๋านซื้อตี้ดินถวายหื้อกับวัดบ้านมอญ สันก๋ำแปง เจียงใหม่ตวย ต้องขออนุโมทนาบุญตวยเน่อ ในวันนี้ญาติโยมสาธุชนต้านตังหลายติดต๋ามฮับฟังอาตมาภาพจากตังบ้านตังจอง จากหลายตี้หลายตาง ติดต๋ามฮับฟังในเรื่องราวของปุโรหิตผู้มีใจ๋คิดหลอกลวงนะ ได้ฟังพร้อมใจ๋กั๋นฟังเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ต้นรายก๋านมาจ๋นเถิงใก้จะจบรายก๋าน ก็ยังคงปอมีเวลาเหลือเวลาแถม 6 นาทีสุดท้าย ญาติโยมสาธุชนต้านไหนติดต๋ามฮับฟังแล้ว อยากจะโทรศัพท์เข้ามาฮ่วมทำบุญในก๋านถวายตานกฐินสามัคคี หรือว่าใผจะฮ่วมทำบุญในก๋านซื้อตี้ดินถวายหื้อกับวัดบ้านมอญ สันก๋ำแปงเจียงใหม่ ญาติโยมก็สามารถฮ่วมทำบุญกั๋นได้เน่อ โทรศัพท์มาได้ตี้เบอร์โทรศัพท์ 088 956 9266 088 956 9266 เน่อ วันนี้ญาติโยมติดต๋ามฮับฟังอาตมาภาพจากตี้ไหนตังใด ตังคนเมืองอ่านธรรม Official ตังช่องทาง YouTube Channel กา จากตี้ไหนตังใด โทรศัพท์มาอู้มาจ๋ากั๋น หรือว่าติดต๋ามฮับฟังผ่านทางสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนาและจริยธรรมจังหวัดเจียงใหม่ FM 96.0 เมกะเฮิรตซ์ ญาติโยมติดต๋ามฮับฟังกั๋นมาตลอดกับอาตมาภาพตุ๊เจ้าวัดบ้านมอญ ปะกั๋นวันจันทร์อังคารพุธเวลา 5 โมงเถิง 5 โมงเกิ่งในช่วงมะแลง ติดต๋ามฮับฟังกั๋นเต๊อะ เฮาฟังธรรมะดีๆ 30 นาทีก็มีคุณค่า ญาติโยมติดต๋ามฮับฟังกั๋นแล้ว โทรศัพท์มาหื้อก๋ำลังอกก๋ำลังใจ๋กั๋นพ่อง บางทีบางท่านนี่ติดต๋ามฮับฟังกั๋นแต่บอกว่า โอ้ ฟังจากตังบ้านตังจอง บ่ได้โทรศัพท์เข้ามา แต่เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อตลอด ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกั๋นตวยเน่อ สำหรับญาติโยมสาธุชนต้านผู้ฟังตี้ติดต๋ามฮับฟังกั๋นมาโดยตลอด สำหรับรายก๋านสาระธรรมกำสอนตี้ได้อู้จ๋ากั๋นมาก็หลายปี๋ขวบเข้ามาแล้ว วันนี้ก็ยังได้มาพบปะกั๋นอยู่เช่นเคย เอาไว้ปี้น้องศรัทธาญาติโยมติดต๋ามกั๋นแล้ว อยากจะโทรศัพท์เข้ามาติดต่อฮ่วมบุญกับตุ๊เจ้าวัดบ้านมอญสันก๋ำแปง ก็สามารถโทรศัพท์มาหลังจากจบรายก๋านก่อนก็ได้ แต่ในช่วงนี้นั้นต้องขอ หื้อญาติโยมสาธุชนต้านตังหลายได้ฮักษาสุขภาพกั๋นตวย และก็หื้อป้องกั๋น เพราะว่าในปัจจุบันนี้ ในสถานการณ์วิกฤตโควิด-19 ตี้เกิดขึ้นนั้นก็ยังระบาดอย่างหนักอยู่ตี้จังหวัดเจียงใหม่ของเฮา เพราะฉะนั้นแล้วญาติโยมสาธุชน จ๋ำเป๋นแต๊ๆ ก็บ่ต้องออกบ้านไปตางใด เพราะว่าอันตรายอยู่รอบทิศ ในโรคโควิด-19 นี้ญาติโยมสาธุชนตังหลาย มันสามารถเกิดได้ต๋ามลมฟ้าอากาศ มาได้หมดกู้ช่องทางบ่าเดี่ยวนี้นะ เฮาบ่ได้ไปหาเปิ้น เปิ้นมาหาเฮาก็ตึงผ่านนะ แต่ในปัจจุบันนี้วิกฤตก็ดีกั๋ว แต่สิ่งตี้น่ากั๋วกว่านั้นคือก๋านตี้บ่มีจะกิ๋น ดังในเหตุก๋ารณ์ปัจจุบันเนี้ยมันจะสอนหื้อเฮาทุกท่านได้ฮู้จักตี้จะต้องเก็บหอมรอมริบยังทรัพย์สินสิ่งของเอาไว้ ได้มาก็ต้องเก็บไว้นะ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งตังหลายตังปวง เมื่อเฮามี เฮาก็จ้วยเหลือคนอื่นตี้เปิ้นบ่มีกว่าเฮา อันนี้เป๋นสิ่งตี้ดี เป๋นสิ่งตี้เป๋นผล ก๋านตี้เฮาบ่ได้ไปหลอกลวงฉ้อโกงเอาของคนอื่นมาเป๋นของตั๋วยิ่งดี เมื่อเฮามีแล้วจ้วยเหลือคนอื่นไป นี่เป๋นสิ่งตี้ดีคูณสองเต้า ดังนั้นวันนี้อาตมาภาพต้องขออนุโมทนาบุญเน่อ ศรัทธาญาติโยมตี้ติดต๋ามรับฟังผ่านทางสถานีวิทยุ FM 96.0 ของเฮา รวมไปถึงญาติโยมสาธุชนตี้ติดต๋ามรับฟังออนไลน์ ผ่านทาง YouTube Channel ช่องคนเมืองอ่านธรรม Official อยู่ในขณะต๋อนนี้ก็ดี เอาไว้ติดต๋ามกั๋นใหม่ในวันต่อไป วันนี้ต้องขออนุโมทนาบุญกับบรรดาศรัทธาฆราวาสญาติโยม สาธุชนต้านตังหลายตี้ติดต๋ามรับฟังกั๋นมากั๋นจุผู้จุคนเน่อ มหาสุภะไจยะดิถี ขอปั๋นปอนดีเหมือนกั๋นถ้วนหน้า อายุวัณโณเจ้าเกียงกับอ้า จุ่งได้ตีฆาเพลิดแพล้ว สุขะพละบ่กากาดแก้ว ปะแต่สิ่งอันดีงาม สาระกำสอนได้ฟังติดต๋าม สุขจื้นเจยบานเหมือนกั๋นถ้วนหน้า เหมือนกั๋นถ้วนหน้า วันนี้อาตมาภาพจะได้ขอนำเอารายการสาระธรรมกำสอน จากลาบรรดาศรัทธาญาติโยมต้านสาธุชนต้านตังหลายไปก่อนเน่อ แล้วเฮาค่อยมาพบปะกั๋นใหม่ในวันต่อไป ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่บรรดาศรัทธาญาติโยมต้านผู้ฟัง จุผู้จุคน จุต๋นจุองค์เน่อ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง